สวัสดีครับจากร้าน Make Race นะครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผมติดตั้งใน Ford Everest นะครับผม อันนี้สามารถอัปเกรดจอ LCD ได้นะครับ รูปแบบต่างๆของ LCD นะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมลูกค้าอัปเกรดเป็นจอ LCD ตัวนี้นะครับผม นะครับ ก็จะมีล็อกคลายล็อกกดฝาท้ายนะครับผม มาลองกดกันดูเลยครับผมกดล็อกครับ กดคลายล็อกครับผม ครับ หัวจบกลางนะครับผม กดล็อกอีกทีครับผม หัวจบพับนะครับกดคลายล็อกครับผม หัวจบกลางนะครับผม เรามาดูฟังก์ชันแรกนะครับผมเดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับผม อันนี้ ครับเดินเข้ารถนะครับผมสังเกตดูกระจกกลางนะครับ รถคลายล็อกนะครับผม จะเดินออกนอกรถนะครับผม ครับรถล็อกนะครับหูกระจกพับนะครับ สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม เราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมท LCD นะครับผมกดสั่งสตาร์ทนะครับผม สังเกตที่ไฟนะครับตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับผม รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะมาดับกันนะครับผม นะครับเราจะดับนะครับผมกดปุ่มดับได้เลยครับผม อันนี้รถได้ดับแล้วนะครับผม สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมท LCD แล้วไปดับด้วยปุ่มสตาร์ทกันนะครับผม กดสั่งสตาร์ทนะครับผม สังเกตที่ไฟนะครับไฟติดแล้วนะครับผม โอเค รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม อันนี้เราจะไปดับที่ปุ่มกันนะครับผมเดินเข้ารถครับผม รถคลายล็อกให้แล้วนะครับผม อันนี้รถคลายล็อกแล้วนะครับผมวิธีการดับนะครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับผม เหยียบเบรกนะครับผม กดปุ่มสตาร์ทครับผม อันนี้รถทำการดับแล้วนะครับผม ฟังก์ชันต่อมานะครับผมเรามาดูการใช้ปุ่มสตาร์ทกันนะครับผม อันนี้ครับปุ่มสตาร์ทนะครับผม กดหนึ่งทีนะครับผม เป็นไฟ ACC กดอีกหนึ่งทีเป็นไฟ on นะครับผม เป็นไฟ on แล้วนะครับ วิทยุหน้าปัดทำงานนะครับผมกดอีกหนึ่งทีจะเป็นดับครับผม อันนี้รถจะเป็นดับแล้วนะครับผม วิธีการสตาร์ทนะครับผม เหยียบเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ทได้เลย อันนี้รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม วิธีการดับนะครับผม เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะมาดูวิธีการใช้รีโมทกันนะครับผมในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผม นะครับอันนี้เราปิดประตูนะครับผม นะครับผมจะทำการ สั่งล็อกนะครับผมด้วยที่รีโมทนะครับผม กดล็อกครับผม นะครับสังเกตที่ไฟนะครับผม ไฟสถานะนะครับผม ต่อมาเราทำการคลายล็อกครับผม ไฟสถานะหายไปนะครับผมทำการล็อกครับผม ไฟสถานะขึ้นนะครับผมทำการคลายล็อกครับ ไฟสถานะหายไปนะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับเพื่อให้ผู้โดยสารที่มาด้วยกันนั่งตากแอร์ได้เราไป ทำธุระเข้าห้องน้ำหรือไป ธนาคารหรือไปเซเว่นอะไรแถวนี้นะครับผมใกล้ๆนะครับเราจะลงจากรถนะครับผม นี่รถสตาร์ทอยู่นะครับ เมื่อเราลงจากรถแล้วนะครับผม นะครับเราสามารถกดล็อกได้เลยครับผม กดล็อกแล้วนะครับผม ประตูเปิดไม่ได้นะครับ เราไปทำธุระใกล้ๆแถวนี้ได้เลยครับผม นะครับ เมื่อเราทำธุระเสร็จเราเดินเข้ารถนะครับผม อันนี้เราเดินเข้ารถนะครับ เรากดปุ่มคลายล็อกได้เลยครับผม นะครับอันนี้ก็เปิดรถได้เลย ครับเมื่อเปิดรถแล้วเราสามารถขับต่อได้เลยนะครับผม สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่า ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับถ้ารีโมทอยู่ ไกลรถนะครับแล้วก็การถูกการโจรกรรมนะครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ เราจะเดินมาที่รถนะครับผม เมื่อเราเดินมาที่รถนะครับผม เกิดการงัดแงะโดยไม่ถูกต้องนะครับผม เข้ารถโดยไม่ถูกต้องนะครับ นี่นะครับเปิดประตูได้นะครับผม ครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับผมไม่สามารถกดได้นะครับผม ไฟไม่จ่ายมาแล้วมาดูกันเหยียบเบรกกันนะครับผม เรามาดูกันเหยียบเบรก อันนี้เหยียบเบรกนะครับผมกดปุ่มสตาร์ทนะครับผม ไฟเลนทำงานแล้วนะครับผมระบบได้ safety นะครับเข้าสู่โหมดความปลอดภัยนะครับผม รถสตาร์ทไม่ติดนะครับผมนะครับ ไฟหน้าจอดับไปเลยนะครับผม นะครับ เราต้องคลายล็อกให้ถูกต้องครับผมถึงจะสตาร์ทได้นะครับผม สำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะมาสั่งเปิดฝาท้ายกันนะครับผมจากรีโมท LCD นะครับผม ครับกดเปิดฝาท้ายนะครับผม ฝาท้ายได้ทำการเปิดแล้วนะครับผม เรามาสั่งปิดฝาท้ายกันครับผมกดจากรีโมท LCD เหมือนเดิมนะครับผม ฝาท้ายได้เลื่อนลงมาแล้วนะครับกำลังปิดนะครับผม เรามาดูกันอีกรอบครับผม ผมจะสั่งปิดนะครับผม เรียบร้อยครับ สวัสดีครับจากร้าน Make Race นะครับผมวันนี้จะมารีวิว Keyless นะครับผม ติดตั้งใน Ford Everest นะครับผม นะครับอันนี้คือสามารถอัปเกรดรีโมทได้ทั้ง4รูปแบบเลยนะครับผม นะครับอันนี้ลูกค้าได้อัปเกรดเป็นสมาร์ทโฟนด้วยนะครับผม หน้าตาของแอปสมาร์ทโฟนนะครับผมจะมีล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายนะครับผม สั่งสตาร์ทได้นะครับผมนะครับมีเช็ค GPS นะครับบันทึกการ record นะครับผมแล้วก็สามารถฟังเสียงได้นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนของการ alarm นะครับผม นะครับหน้าแจ้งเตือน alarm นะครับผม แล้วก็เช็ค GPS นะครับ หน้าเช็ค GPS นะครับผมแล้วก็มีหน้าที่บันทึกการ record เอาไว้ นะครับผม แล้วก็มีหน้ามอนิเตอร์นะครับผม นะครับแล้วก็หน้าหลักๆที่เราใช้กันนะครับผมเป็นล็อกคลายล็อกเปิดฝาท้ายนะครับผมแล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับผม เราจะมาสั่ง ล็อกรถกันนะครับผมกดล็อกรถครับผม นะครับ กดคลายล็อกครับผม นะครับ ถูกลางถูกระจกกลางนะครับผม นะครับกดล็อกครับผม ครับ ต่อมาเราจะสั่งสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับผมเราจะสั่งสตาร์ทด้วยแอปนะครับผมมือถือนะครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมเราสั่งสตาร์ทนะครับผม กดสั่งสตาร์ทครับ ครับอันนี้ได้สั่งการไปแล้วนะครับผมสังเกตที่ไฟนะครับผม ไฟติดแล้วนะครับผมอันนี้รถได้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับผมวิธีการดับนะครับผมกดเหมือนกันครับผมกดที่แอปเหมือนกันนะครับผม กดจากตัวแอปนะครับผม รถได้ทำการดับแล้วนะครับผม ครับ มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งครับตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผม เราสามารถนะครับกดล็อก กดคลายล็อกได้นะครับผมเผื่อเราลงไปทำธุระนะครับผม นี่กดล็อกครับผม นะครับ สังเกตที่ไฟนะครับผม กดคลายล็อกครับผม นะครับ สังเกตที่ไฟประตูนะครับผม กดล็อกครับผม นะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูจากเปิดฝาท้ายจากสมาร์ทโฟนกันบ้างนะครับผม กดเปิดฝาท้ายนะครับผม ครับ นี่ ฝาท้ายได้เด้งขึ้นแล้วนะครับผม เรามาดูการปิดบ้างครับผม กดปิดครับผม ฝาท้ายได้ปิดแล้วนะครับ